สวัสดีเพื่อนๆชาวชิบหายยานยนต์นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผม จะพามา ถ่ายน้ำมันเกียร์นะ มีอยู่สามลิตรนะคิดว่ามันน่าจะใช้สามหรือสี่ลิตรเนี่ยแหละแต่มีอีกขวดหนึ่งอยู่ เดี๋ยวเราดูที่ก้านวัดเอาแล้วกัน ก็มีเปลี่ยนหัวเทียน แล้วก็น้ำมันเครื่อง เราจะเริ่มที่ น้ำมันเครื่องก่อนแล้วกัน เพราะเราต้องปล่อยน้ำมันออก เดี๋ยวในระหว่างรอน้ำมันเครื่องนะเราก็จะเปลี่ยนหัวเทียนไปด้วยเลยนะครับผม มีไข่ไว้เรียบร้อยแล้วนะ อย่างเน่า เดี๋ยวขันให้นะครับผม กล่องเดิมอันนี้คราวที่แล้วคือผมลืมเปลี่ยนนะ อันนี้ก็เท่ากับใช้มานานมากแล้ว เกือบปีอยู่ เดี๋ยวเราจะแกะของใหม่นะครับผม ก็อันนี้ตกขวดละสามร้อยห้าสิบ นะสี่ขวดขวดละสามร้อยห้าสิบ ใช้สี่ลิตร ก็ถ้าซื้อแกลลอนใหญ่ก็ประมาณพันสองนะแต่อันนี้มัน เท่ากับพันสี่ร้อย มีหัวเชื้อที่จะใช้ด้วยแต่ว่าอาจจะใช้แค่ครึ่งขวด ไม่ได้ใช้เยอะ โอเคเดี๋ยวเราไปเทน้ำมันเครื่องกันนะครับผมตอนนี้ล็อกน็อต ขันน็อตไว้เรียบร้อยแล้วข้างล่าง ไป พอขวดที่สามเราก็มาเติมหัวเชื้อเข้าไปก่อน แล้วเราก็เติมขวดที่สี่นะครับ โอ้ย มาดูน้ำมันเครื่องที่ไม่ได้ถ่ายเป็นระยะเวลานาน อันนี้คือประมาณ เจ็ดแปด เดือนได้นะ เกือบปีเกือบสิบเดือน ใช้อย่างคุ้ม อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ที่แบบ ใช้มาตั้งแต่ได้รถนะ ตั้งแต่ถ่าย ตอนที่ได้รถมาครั้งแรกเลยนะครับผม ค่อนข้างนานเลยล่ะ วันนี้เราก็ได้เปลี่ยนมันสักทีนะครับผม อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์ครับ โห สองปี ประมาณสามลิตร ถูกต้อง เอาละ สามขวดนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนทั้งน้ำมันเครื่องนะ น้ำมันเกียร์ หัวเทียน เปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องด้วย อ่า ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ก็ Astina ตอนนี้ก็พร้อมนะ คือล่าสุดก็คือไป ทำโช้คมาใหม่ด้วยนะครับผม ก็ไปทำโช้คมาใหม่ สี่ต้น เปลี่ยนแม่ปั๊มเบรกตัวใหม่ นะ ของเดิมคือ ไอชุดซ่อมที่เปลี่ยนไปก็คือ อย่างที่คาดไว้ก็คือแม่งอยู่ได้ไม่นานนะ อยู่ได้ห้าหกเดือน หรือจริงๆอ่ะผมรู้สึกตั้งแต่สองเดือนแล้ว เปลี่ยนได้สองเดือนก็เริ่มแบบ มันค่อยๆจมอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็เลยเปลี่ยนตัวแม่ปั๊มใหม่นี้ไปเลย อันนี้ก็คือเบรกมั่นใจขึ้นเยอะนะ แต่แค่เหลือตั้งระยะห่าง แม่ที่ที่ปั๊มเบรกแค่นั้นเอง ตอนนี้ก็เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์หัวเทียน เรียบร้อย ตอนนี้ก็เดี๋ยววอร์มเครื่องไว้ห้านาทีนะครับผมก็ เป็นอันเสร็จภารกิจสำหรับวันนี้นะฮะวันหยุด ก็ ยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามด้วยครับ เดี๋ยวก็จะมีรถ มีรถยนต์ไว้ลงขาย แล้วก็อัปเดตเจ้ากบเหลืองนะว่ามันวิ่งไปไหนบ้างนะ รถในราคาหลักหมื่นนะฮะแต่ว่าถ้าเราทำดีๆนะ มันก็วิ่งได้เหมือนรถหลักแสนหลักล้านนั่นแหละ คิดมากนะครับผม ยังไงก็ฝากไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ